โชคดีคือกรรมดีเผล็ดผล โชคร้ายคือกรรมชั่วเผล็ดผล คำว่าโชคเป็นคำของคนที่ไม่รู้ว่าบุญเก่ามีจริง และบุญใหม่คือต่อยอดของเก่า โชคดีชวนให้นึกถึงความบังเอิญได้ดี แท้จริงคือกรรมดีเผล็ดผล โชคร้ายชวนให้นึกถึงความบังเอิญเคราะห์ร้าย แท้จริงคือกรรมชั่วเผล็ดผล กรรมหนักบางอย่างมีกำลังมาก เช่นทำร้ายพ่อแม่ ทำร้ายผู้มีพระคุณ ทำร้ายผู้ทรงคุณ อาจเผล็ดผลทันตาในชาตินี้ เรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรม แม้ไม่ปรากฏในรูปของเหตุการณ์ภายนอก ก็ปรากฏในรูปของความฟุ้งซ่านจัด ควบคุมจิตใจไม่ได้ ฝันร้ายตลอด ความเป็นคนมีใจสงบ ทำจิตให้อยู่ในอำนาจได้ ฝันดีเสมอ หรือหลับสนิทเป็นสุขใจ ทั้งก่อนนอนและตอนตื่น ก็จัดเป็นมาตรวัดได้อย่างหนึ่งว่า ชาตินี้ไม่ได้ก่อบาปก่อกรรม จนเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมทางร้าย โชคดีอย่างแท้จริง คือจิตใจสงบสุข แม้ท่ามกลางความวุ่นวายรอบด้าน โชคร้ายอย่างที่สุด คือใจคอไม่เคยเป็นสุขกับใครได้ แม้ในสถานการณ์ปกติ